ข้าวทุกวันเนี่ยอยู่ในคลังอ่ะเสื่อม ไม่ใช่เพราะขายไม่เก่งไม่รู้จะไปขายใครเขาไม่ซื้อ แล้วมันก็เสีย โทษหาว่าผมขายไม่เก่งอีก มันจะขายได้ไหมล่ะหมื่นห้าขายได้ไหมขายไม่ได้แปดพันหมื่นหมื่นสอง วันนี้ค่าข้าวที่อยู่ในคลังราคาเกือบสามหมื่นแล้ว ค่าคลังทุกวันทุกเดือน ค่า surveyor ค่าเจ้าหน้าที่ค่าวันนี้ไอ้คนไปรื้อคลังนะตรวจสอบเพื่อจะฟ้องเขาเนี่ยยังไม่กล้ารื้อเลย บางครั้งเนี่ยมันถล่มทั้งห้องเนี่ย มันเรียงไปได้ยังไงยังไม่รู้เลย เป็นวัณโรคจะตายทหารหมดอะ ผมไปต่างประเทศเนี่ยเขาถามผมว่าไงไหม ประเทศไทยจะมีจำนำข้าวอีกหรือเปล่าเขากลัวหมดเลยแหละ ตลาดข้าวโลกมันเสียหมด ราคาเสียทั้งโลก เพราะเราเป็นตลาดข้าวอะไรเป็นคนส่งข้าวรายใหญ่ของโลกนี้ ส่งข้าวมาสู่โลก วันนี้การสต็อกข้าวมีอยู่สามประเทศอินเดียจีนไทย มีข้าวมากที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็เลือกทางเลือกมันก็เยอะแยะพอเราไปทำอย่างนี้ขายยังไงก็ไม่ได้หมื่นห้า การรับจำนำข้าวทุกเมล็ดถามว่า ประชาชนได้ไหมได้ได้เท่าไหร่อ่ะได้แค่ไหนที่เหลือมันเสียหรือเปล่าไม่รู้ กำลังสอบอยู่ ยังไงมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะ